ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรเลขเด่นนะครับ นะ ก็สำหรับท่านที่ยังจะหาหลักร้อย ที่ จะมา3ตัวนะครับ นะเลขท้าย รางวัลที่1นั้นก็มาดูชุดนี้ ชุดหลักร้อยนะครับนะ วิธีการบวกหาหลักร้อยนะครับอย่าลืมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นะส่วนมากก็จะมาหลักร้อยนะครับนะลองไปบวกดู นะฮะมากกว่านี้ นะครับ1บวก8เป็นเลข9เป็น15เป็น17 17เด่น7เพิ่มแต้มเป็น8 7 1 2ถ้า7มา8ถ้า8มาก็8 1 2ผลที่ออกก็คือเลข8นะครับ นะ ลองไปไล่ดูหลายๆงวดนะครับนะ ก็เวลาเราบวกก็คืออย่าลืมนะครับตัวสีแดง2บวก2ก็เป็น4บวก3เป็น7บวกอีก4 11 11ก็คือเด่น1เอาตัวท้ายเพิ่มไป1แต้มเป็น2นะครับมันก็จะเป็น102 202ตัวที่ออกคือเลข2นะครับตัวที่ออก2ตัวมาตัวตัดคู่คี่จะเหลือตัวเดียวนะครับ นะ ก็วิธีการบวกก็อย่าลืมนะครับนะเลข2บวกกับเลข2เป็น4เป็น12เป็น14เด่นตัวท้ายเลข4นะให้เราเพิ่มไป1แต้มเป็น5นะครับก็จะเป็น4 4 6 5 4 6ผลที่ออกคือเลข4นะครับนะก็ลองไปทำดูหลายๆงวดนะครับ นะเป็นข้อมูลที่เราเรียงไว้ให้รางวัลที่1ก็ตัวนี้เลข3เลข6เป็น9บวกอีก9เป็น18บวกอีก0ก็เป็น18 8เด่นเพิ่มแต้มเป็น9ก็จะมีในลักษณะ8หลักร้อยก็851ถ้า9หลักร้อยก็951ผลที่ออกก็คือเลข951นะครับอันนี้คือ เมื่อเราหาหลักร้อยได้แล้วก็หาหลัก10หลักหน่วย10หน่วยนั้นก็คือจะมีคำเฉลยให้ กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาก็จะมี2ตัวท้ายให้นะครับ2ตัวท้ายเอาหลักร้อยไปใส่ งวดนี้เด่นสุดนะครับวิธีการบวกนะครับเลข4บวกเลข1เป็น5บวกเลข0ก็เป็น5บวกอีก9เป็น14เด่นตัวท้ายด้วยเลข4นะครับ4เพิ่ม1แต้มเป็น5 4หรือ5งวดนี้ นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้2ชุดแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติม นะโทรมาได้ชุดตัด นะครับนะแอดไลน์ทักไลน์หรือโทรมาได้ชุดตัดนะครับ นะ ก็จะเป็นข้อมูลเลขเด่นนี้ในงวดวันที่ยังไม่ออกนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับเด่นมากสุดก็4กับ5ถ้าไม่มาหลักร้อยก็มา10มาหน่วยได้นะครับนะ บางครั้งก็มาทั้ง2ตัวบางครั้งก็มาตัวเดียว นะครับนะ ก็ชุดเด่นนะเน้นๆ2ชุด2หาง นะครับ2ชุด2หางหรือหางเดียวได้ นะครับเน้น2ชุดงวดนี้ นะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะรู้ นะ อันนี้คือที่มาหลายๆงวดนะครับ นะ8กับ9 851 951ออก ผลที่ออกในงวดที่ผ่านมา1พฤศจิกา951นะครับ นะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้แบบ2ชุด2หางแบบนี้ก็สอบถามได้ตรงตามเบอร์ที่บอกไว้เป็นชุดตัด นะครับ สำหรับชุดนี้เป็นหน้ากว้างนะสำหรับเพื่อนๆที่ ไปบวกหาหลักร้อย นะ789มา9นะอย่างนี้ก็ไปดูหลายๆงวดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหน้ากว้าง นะ202มาครบ446มาครบอันนี้เดินดีนะครับสเต็ปวิธีการบวกเพิ่มทีละแต้ม นะฮะอันนี้เพิ่มทีละ2แต้มนะครับ0 2 4 6เพิ่มทีละ2นะเพิ่ม2ได้2เพิ่ม2ได้4 4เพิ่ม2ได้6อันนี้คือหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยเพิ่มทีละ2แต้ม นะเวลาคิดคำนวณก็ให้ดูหัวข้อวิธีการเพิ่มแต้มนะครับ วิธีการบวก อันนี้ก็ที่มาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย7 8 9 5 6 7มาเลข5มา9มา5มา1อันนี้มาครบ นะครับ อันนี้งวดที่ยังไม่ออกนะครับเอาเลข7บวก5เป็น12เป็น21นะบวกอีก3ก็เป็น24 4 5 6นะครับเลือก4หรือ5หรือ6นะครับ นะอันนี้ หลักร้อยหลัก10 8 9 0 1ก็มาจากจุดนี้หลัก10นะครับ นะอันนี้คำนวณหลักร้อยอันนี้คำนวณหลัก10อันนี้คำนวณหลักหน่วย นะครับจำให้แม่นนะครับ7 3ได้10ได้13ได้18 8 9 0 1นะเลือก8หรือ9หรือ0หรือ1ถ้าจับคู่2 4 6 8ก็ตัวนี้นะครับ4 6เป็น10เป็น19อีก2อีก3เป็น22ก็เด่น2นะเพิ่มทีละ2ได้2ได้4เพิ่ม2ได้6เพิ่ม2ได้8 2 4 6 8อันนี้คือการวิเคราะห์ในงวดต่อไปนะครับ ในงวดวันที่ 16 ที่ยังไม่ออกนะครับนะเราก็มาดูตัวนี้ นะครับ ถ้าจับคู่งวดนี้เด่นเด่นแม่นๆที่ผ่านมาจับคู่มี 51 งวดนี้ก็จะเป็น 8 2 8 4 8 6 8 8 ถ้า 8 มานะครับนะถ้า 8 มานะครับ นะถ้าเลือก 9 นะครับ 9 2 9 4 9 6 9 8 นะครับ ถ้าเลือก 0 นะครับ 0 2 0 4 0 6 0 8 นะถ้าเราเลือก 1 ก็ 1 2 1 4 1 6 แล้วก็ 18 นะครับเลขชอบเลขสวยงวดนี้ก็นะสำหรับท่านที่ยังไม่มีตัวเลขไปเสี่ยงลอตเตอรี่รัฐบาลก็ ลองพิจารณาดูนะครับวิเคราะห์ชุดนี้แม่นมากแม่นสุดนะครับเดินดีนะครับนะก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ นะสำหรับตัวตัดก็ นะ ผลวิเคราะห์ตัวตัดก็ให้เพื่อนๆนะครับ แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาสูตรตัดมีนะครับสูตรตัดแบบนี้ สูตรตัดก็จะเป็นในลักษณะ2ตัวมาตัว7กับ8นะครับตัวนี้ก็0กับ1นะครับ0กับ2อย่างนี้มาครบนะครับ นะสูตรตัด นะครับนะ202หลัก12ตัวหน่วย2 102ตัว12ตัวหน่วย2ตัว นะครับนะจากผลการวิเคราะห์นะครับวิธีการบวกหารหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับนะแล้วก็จับคู่ นะครับ16ตุลา1พฤศจิกาอันนี้คือตัวอย่าง นะครับนะถ้าเราจับคู่ทั้งหมดก็จะเป็น4 1 4 3แล้วก็ 5 1 5 3นะ4คู่4คู่เอาหลักร้อยไป ใส่ก็จะเป็นหวย8ชุดออก951อันนี้นะครับ สูตร1สูตร2เทียบกันก็อาจจะเหลือชุดเดียวได้ นะครับไม่เกิน2ชุด นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสำหรับตัวตัดก็ นะครับ ใครอยากได้ตัวตัดน้อยชุดก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาสอบถามโดยตรงก็โทรมานะครับ มีตัวตัดให้นะครับ นะ มีตัวตัดสูตรตัดให้ นะครับนะหลายๆสูตรนะครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ นะฮะ ตัวตัดนะครับก็ลองจดไปดูนะครับ นะฮะ นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอมีความโชคดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ